อร่อยอยู่เลยมันมันไหม
สวัสดีนะคะ วันนี้เราได้
บักโลนไซ
<laughs>
ผมไม่เคยกินครับกินครั้งแรกนะครับเนี่ย มันจะ feel เหมือนถั่วครับผม feel เหมือนถั่ว
มันจะมันๆนะคะนี่
มันมันเหมือนกับ
เดี๋ยวให้ดูนะคะแม่แม่
เม็ดมะม่วงหิมพานต์นี่นะครับผมจะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือยังไม่ได้แกะนะครับผมนี่ประมาณนี้ครับนี่ แต่เวลาเราทุบออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับนี่ นี่ครับดู จากตัวยังไม่ได้ทุบกับตัวทุบแล้วนะครับผมได้กินแค่เนี้ยพี่น้อง แต่ว่าอร่อยครับอ่ะให้ชิม อืมเดี๋ยวผมจะสาธิตให้กินนะครับ เรามีแค่อุปกรณ์การทุบนะครับผม
ดูนะ
อุ้ย
อืม <laughs>
วันนี้พอดีพาลูกสาวมาเล่นน้ำสระครับผม ทีนี้ อ่าน้องกอยเห็นบอกว่ากินได้นะครับผมผมก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะเนี่ย เพิ่งมาเคยกินวันนี้นะครับผม แต่ภาษาไทยก็ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะครับแต่ว่าห้วย
ภาษาไทยไม่รู้นะคะ ภาษาไทยรู้แต่ว่าภาษาบ้านๆของเรานี่เขาเรียกว่า
บักโลนใส่
บักล่นไส้ นี่เลยนะคะนี่
ภาษาบ้านผมกับบลูครับผม
ต้นมันจะเป็นแบบนี้นะคะนี่ต้นมันจะเป็นแบบนี้
จะกินได้กินไม่หรอเอาเอาลูกลูกอ่อนให้เขาดูหน่อยสิ
นี่นะคะ ลูกอ่อนมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่เลย
อืม อืม มันดิ
คนกินครั้งแรก
feel เหมือนถั่ว แต่ว่ามันมันกว่าถั่วนะ ความมันเหมือนไอ้มะม่วงหิมพานต์อ่ะ มันมันแต่ว่ามันเล็กไง
แต่ว่า มันเล็กมันกินยาก